สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีคนรักในการปลูกต้นทุเรียน ในคลิปนี้ก็จะพามาชมดูต้นทุเรียนนะครับ ที่ทำการปลูกไว้แบบอินทรีย์ ก็คือจะเป็นต้นทุเรียนต้นตัวอย่าง ที่ทำการปลูกไว้แบบธรรมชาติ เน้นแบบอินทรีย์เป็นหลักนะครับ ปลอดสารเคมีนะครับทุกคน เรามาดูนะครับ ก็คือต้นนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งในส่วนของการดูแลรักษานะครับ โดยจะเน้นแบบอินทรีย์เป็นหลักเลย เรามาดูในส่วนของลำต้นก่อนกันเลยนะครับ ก็คือในส่วนของลำต้น ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับทุกคน ต้นแข็งแรงนะครับ ก็คือปลูกแบบธรรมชาติหลักๆเลยก็จะเน้นอินทรีย์เลยนะครับ ก็คือจะมีข้อดีนะครับทุกคนในการปลูกแบบอินทรีย์ก็คือ ในส่วนของต้นก็จะแข็งแรงทนต่อโรค อย่างต้นนี้นะครับก็จะมีปลวกแบบนี้เลย ขึ้นมาตามต้นทุเรียนนะครับ โดยจะเน้นแบบอินทรีย์ ก็คือปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีนะครับ เห็นไหมทุกคน มีปลวกนะครับทุกคน แล้วเรามาดูในส่วนของระบบรากนะครับ ก็คือในส่วนของระบบรากนะครับทุกคน ก็จะมีรากต่างๆนะครับทุกคน เยอะมากนะครับทุกคน แบบนี้เลยนะครับ และในการปลูกนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นการยกโครกนิดหน่อยนะครับทุกคน ในการปลูกต้นทุเรียนต้นนี้ และต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของใบนะครับทุกคน กิ่งก้านใบ ก็อย่างที่บอกนะครับ จะเป็นการปลูกแบบอินทรีย์ธรรมชาตินะครับ ในส่วนของใบก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ในส่วนของใบก็ไม่สวยนะครับทุกคน แต่ว่าเน้นแบบอินทรีย์ทนต่อโรคนะครับ ต้นนี้อายุหลายปีแล้วนะครับทุกคน เรามาดูข้างบนนะครับ ต้นนี้ก็จะสูงนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ ค่อนข้างสูง และในส่วนของกิ่งก้านใบก็แข็งแรง ก็คือในการปลูกแบบธรรมชาติแบบอินทรีย์ ก็มีข้อดีนะครับทุกคน ก็คือทนต่อโรค แล้วก็ต้นแข็งแรงนะครับทุกคน ค่อนข้างทนต่อโรคมากๆนะครับ อย่างต้นนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นตัวอย่างนะครับ ที่ทำการปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ชอบในการปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ปลอดสารเคมี ก็มีข้อดีนะครับ ก็คือทนต่อโรคมากๆ ทำให้ต้นทุเรียนของเราทนต่อโรค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในวันนี้ที่พาทุกๆคนมาชมดูนะครับ ก็คือจะเป็นการปลูกต้นทุเรียนแบบอินทรีย์ต้นตัวอย่างนะครับทุกคน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่ทำการปลูกแบบอินทรีย์นั่นเองครับ และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ